สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมาล่า iconic นะครับ ไอคอนของ มาดริดนะครับแอทดิโก้ มาดริดนะครับ ทำให้ขึ้นฉากชมพูก็ขออนุญาตกดข้ามนะครับ ไปกันรัวๆแล้ววันนี้มีงบประมาณ 1,000 นะครับ สำหรับ ไอคอนนะครับ โอ้โหฉากชมพูไม่มาครับ ยังครับ เกลือล้วนๆครับ จัดไปรัวๆครับงบ 1,000 นะครับ ถ้าไม่ได้แล้วก็จะหยุดนะครับ บอลดำซินวา1ตัว นี่ ตัวนี้ก็ได้ นะครับ ปิ้งโอ้โหยังไม่มานะครับ จะโหดไปไหนนี่ โอ้โหจะโหดไปไหนครับ ตัวนี้ก็ได้นะครับ จะเค็มไปไหนครับลูกพี่โคนามิ การเปิดแพ็คครั้งนี้ รู้สึกเค็มมากครับ ทอง 9,000 กว่านะครับ แต่เราจะไม่เปิดหมดแล้วก็ให้งบแค่ประมาณ 1,000 ก็อยากได้ตัว iconic มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จากไปด้วยความเค็มครับโชคดีมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ